โอเควันนี้เดี๋ยวมาเก็บดอกกระเจียวอีกรอบหนึ่ง ก็ มากันเยอะเลยตอนนี้ เดี๋ยวว่า ก็ขึ้นไปข้างบนหลายคนแล้ว
เขาไปแล้วมอเตอร์ไซค์หลายคัน
ไปเยอะแล้ว ตอนนี้เรามาอีกรอบหนึ่งครับ เดี๋ยวดูว่าวันนี้จะได้เยอะไหม ดูครับ เก็บดอกเจียว
เฮ้ยเอ็งเอาไปโกยดู
กินหมาก นี่ครับกำลัง
ว้าดูมันโกยอะ
เด็กๆครับ
โอ้ดูมันหมดเลยอ่ะน้องอ่ะ
กำลังจะขึ้นเขา
ดูอะไรจ๊ะ
แต่ยายเอ็ม มันปลักใจหบเต้ปลารุ่นเนอร์
โอ้ใครเอาขนมมากินหนู
ไปไปไปขึ้นขึ้นขึ้น
ไม่กินแล้วขนมหนู
ไปหมดแล้ว
ตู้ไข่เกิดเนาะตีนะสม
ไป ขึ้น
มึ
มา
ง
เด็กๆ
ไปกับลุงสมดู
เย้ อันกำลังกินลูกเลย
ไปแล้ว
นี่ครับ ยายกำลังกินหมากกับตายังไม่ขึ้นไม่รู้จะขึ้นไหวหรือเปล่ายังไม่รู้เลย ดูครับ
ถือ
ไป
เอาไป มันเอาไปด้วย
ไม่ให้
เอายายมีอันใหญ่โต
ถือ ถ่ายลุง ดูครับมาครับ เดี๋ยวจะไปขึ้นเขากัน
ถือ
หาดอกกระเจียวครับ
ถือถือถือ
ในเขานี่เป็น
เป็น
ผักหลายชนิดครับที่มันขึ้นมาครับเพราะว่ามันเจอฝน
โอโยมมา
ปุ๊บ แล้วพวกผักทั้งหลายมันก็จะขึ้นมาผักที่เรากินได้ ผักปลอดสารพิษอยู่บนภูเขาอะ เดี๋ยวไปดูกันครับตามมาครับ
ลุงมีด้วยเหรอ
มีดิ
ผักปลอดสารพิษดิ
มีแต่หนอนเลยที่เนี่ยกรีจนเมื่อวาน
หนอนเยอะมากครับหนอนผีเสื้อ รู้สึกว่าเป็นอุดมสมบูรณ์มากเลยตอนเนี้ย ป่าเขาครับ
และเขา
ตามไปครับ
ขับรถไปทางไหน
เขาขับรถไปจอดเลยเนาะ มาทางนี้
อ้าว